สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์บ้าน YouTube ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม ช่องปอนด์บ้าน YouTube ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดเราขึ้นคลิปใหม่ที่ไรท่านเห็นทุกทีครับ ดูช่องนี้มีความสุขต้อง ช่องปอนด์บ้าน YouTube ครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ติดต่อสอบถามธนาคารธกสใกล้บ้านนะครับ สาขาใกล้บ้าน สาขาที่ท่านเปิดบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคนั่นแหละครับ สอบถามทำไมครับ สอบถามว่ามีชื่อท่านเป็นผู้ได้รับรางวัล หรือไม่นะครับ เพราะเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ธนาคารธกสทุกจังหวัดนะครับ เขาได้มีการจับรางวัล มอบโชคให้กับ ผู้เปิดบัญชีธนาคาร ออมทรัพย์ทวีโชค หรือว่าบัญชีเล่มแดงนั่นแหละครับ เอาใครเปิดบัญชีไว้ เสร็จแล้วอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ว่าตัวเองได้รับรางวัล ก็ติดต่อสอบถามดูรายชื่อนะครับ ว่าท่านมีรายชื่อได้รับรางวัลหรือเปล่า มีทั้งรางวัลทองคำมีทั้งรถยนต์ โอ้หลายรางวัลครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ธกสจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคระดับจังหวัดทั่วประเทศมูลค่ารวมกว่า 590 ล้านบาทนะครับ ธนาคารธกสนะครับ จัดงานจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคระดับจังหวัดครั้งที่ 2 ปีบัญชี 2563 เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ณ ธกสจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เพื่อมอบโชคให้แก่ลูกค้าที่ ออมเงินภายใต้แนวคิดธกสยิ่งออมยิ่งดี ทวีโชคแจกใหญ่ทุกปี โดยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค หรือเงินฝากสมุดเล่มแดง เริ่มเปิดให้บริการมาตั้งแต่พ.ศ. 2539 ซึ่งนอกจากผู้ฝากเงินจะได้รับดอกเบี้ย เงินฝากตามปกติแล้ว ยังได้ลุ้นรางวัล เพียงมีเงินฝากคงเหลือทุก 2,000 ติดต่อกัน 3 เดือนจะได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัล 1 สิทธิ์ ในระดับจังหวัดปีละ 2 ครั้ง ทุกๆวันที่ 5 กุมภาพันธ์และ 5 สิงหาคมเห็นไหมเขาจับปีละ 2 ครั้ง นะครับหากใครมีเงินฝากในธนาคารเหลือ 2,000 เนี่ยจะได้ 1 สิทธิ์ในการจับรางวัล หากมีหลาย 2,000 ก็ได้หลายสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเยอะมากมายนะและใครที่มีเงินฝากเหลือ 10,000 บาทติดต่อกัน 7 เดือน จะมีลุ้น 1 สิทธิ์ในการจับรางวัลระดับประเทศอีกนะซึ่งปัจจุบันมีประชาชนฝากเงินกับบัญชีออมทรัพย์ทวีโชค รวมกว่า 18.8 ล้านบัญชีจำนวนเงินกว่า 421,000 ล้านบาท โดยการจับรางวัลในรอบนี้ มีรางวัล จากทุกจังหวัดมูลค่ากว่า 590 ล้านบาท อาทิเช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์และทองคำเป็นต้น ทั้งนี้สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ธนาคารธกส.สาขาใกล้บ้านท่านครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถ้าใครเป็นผู้ ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคบัญชีเล่มแดง ที่สาขาใดก็แล้วแต่ ลองไปถามดูครับว่า มีประกาศรายชื่อมีชื่อท่านไหมถ้ามีชื่อท่านก็รับรางวัลครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ